สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเสรีจะมาทดลองไข่ลอยในน้ำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องๆหรือเพื่อนๆ เรามาดูกันว่ามันจะลอยไหมน้ำเปล่า อันนี้เราทดลองน้ำเปล่ากันก่อนนะคะ หนึ่งสองสามปล่อยลงไปเลย ทุกคนว่ามันจมไหมคะ จมเนาะ มา ว้าย แม่จะดูดูไหมอะนะคะ อันนี้ อันนี้แก้วใส่เกลือนะคะ นี่ไข่เรา อุ้ยไข่เฉยๆแล้วสองสาม
ซ้ำจมไหม
เริ่ม ปล่อยมันลงไปเลย ทุกคนดูลักษณะมันสิ มันลอยหรือมันจม
ทำไมมันถึงลอยได้อะครับ
ก็เราใส่เกลือลงไปนะคะ
สรุปว่าเกลือทำไมคะ ทำให้
ทำให้ลอย
ทำให้ไข่ลอยน้ำได้
อีกนิดหนึ่งยังไม่ปิดคลิปนะคะ ให้ทุกคนทายว่าเวลาเราใส่เกลือลงไป แล้วก็เอาไข่วางลงไป แล้วเปลือกมันซึมเข้าไปในไข่ มันจะเค็มหรือมันจะจืด ถูกต้องค่ะ ถ้ารู้ก็ให้ดูแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย